สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับสาวธาตุพนมในต่างแดนนะจ๊ะ อีสานคนอินดี้คือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง อยู่ไสก็ทำมาหากินคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง สบายดีบ่พี่น้อง สบายดีบ่
Yeah, you party.
คิดฮอดข่อยบ่ บ่คิดฮอดก็บ่เป็นหยัง แต่ข่อยคิดฮอดซุมเจ้าเด้อ
Hey,
มาพี่น้อง
Jay.
คลิปที่ผ่านไปหั่นสาวทาสได้
Yes,
เว้าเอาไปแล้วว่า เป็นหยังสาวทาสคือได้มารีวิวทำการเพาะปลูกกระเทียมกินใบอีกรอบสอง สาวทาสสิมาเล่าสู่ฟัง พี่น้องฮู้เนาะจ้ะ Försiktig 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 mamma อ่าเนี่ยคันสาวทาสสิได้ปอกกระเทียมแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ซึ่งจะเลือกเอาแต่ จะเลือกเอาแต่กีบนอกของเพิ่นในกีบที่สมบูรณ์จังซี่เนาะจ้ะพี่น้อง กีบกีบกีบนอกๆเลยเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันจะเป็นกลีบที่สมบูรณ์ที่สุดเนาะจ้ะพี่น้อง อ่ะยกตัวอย่างเช่นสาวทาสสิให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเดนิสเอ้ยลูกเอ้ยเสียงแทรกซ้อนนะเด้อพี่น้องเด้อลูกอยู่ใกล้ๆแหละคือคลิปก่อนนั่นแหละสาวทาสเว้าไปเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นเล่นรถเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอ่ะเข้าเรื่องต่อเนี่ยคลิปเพิ่นจะจะคลิปของเพิ่นจะสมบูรณ์เนาะจ้ะพี่น้องเนี่ยเนี่ยอันนี้คือกีบนอกเนาะจ้ะพี่น้องคันกีบในของเพิ่นบ่แนะนำเด้อจ้ะพี่น้องบ่แนะนำให้ปลูกเพราะว่ากีบของเพิ่นมันจะน้อยจะเล็กจะมีความเล็กและไม่สมบูรณ์นะจ๊ะพี่น้องจะมีความที่งอกค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะจ๊ะพี่น้องเนาะฉะนั้นการที่เราจะปลูกอ่าหอมขาวหรือกระเทียม สมควรจะเอากีบนอกรอบนอกอย่างนี้นะจ๊ะพี่น้องเด้ออันนี้เป็นสาวทาสก็ได้รู้มาอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าสาวทาสเขาไปเบิ่งในช่อง YouTube ที่รุ่นพี่หรือการเกษตรของเพิ่นที่เพิ่นเป็นมืออาชีพอีหลีเนาะจ๊ะพี่น้องของเฮามันเป็นมือสมัครเล่นปลูกกินเล่นกินหัวปลูกกินหน้าฮ้อนซื่อๆเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะนี่แก้คัดเนาะจ๊ะพี่น้องนี่เอาแบบนี้เด้อพี่น้องอ่ะเข้าเรื่องต่อว่าเป็นหยังสาวทาสได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้สาวทาสเริ่มปลูกอ่าคลิปแรกของกระเทียมของปีนี้เนาะจ๊ะพี่น้องเป็นหยังสาวทาสคือบอกว่าได้ได้มาเฮ็ดอ่ารีวิวสิลงกระเทียมให้เบิ่งใหม่อีกอ่ารอบสองจำได้บ่ว่าสาวทาสบอกว่าให้ปอกอ่าแบบนี้ออกคันสิคันสิปลูกกระเทียมกินใบปลูกเป็นหัวหัวแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่ให้แกะออกให้มันเบิดให้เกลี้ยงเพื่อที่ว่าจะบ่เกิดการขึ้นราในกีบในในกีบที่แห้งๆแบบนี้คันเพิ่นถึกน้ำแบบนี้เนาะพี่น้องนี่ขาวๆนี่ตัวนี้มันคันเรารดน้ำปุ๊บคันเฮาออกบ่เบิด เรียบร้อยขึ้นราทันทีก่อนที่ว่างอกก่อนที่ว่าเบี้ยเพิ่นจะออกหรือว่าต้นอ่ากระเทียมใบก่อนที่ใบจะป่งนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องคือเรียบร้อยรากินเนาะจ้ะพี่น้องอันนั้นคือเสียคุณภาพเสียทั้งกระเทียมอีหลีพี่น้อง
Baby.
และก็สิ่งสำคัญสาวทาสเคยเล่าเอาไว้ในคลิป ตัวนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งคือกันนี่ใจกระเทียมนี่นี่
Wow.
ถ้าเกิดว่าเราบ่สามารถดึงถอดกระเทียม
No.
ตรงนี้ออกได้
Um.
สิ่งนี้พี่น้อง นำพาให้ขึ้นราอันดับหนึ่งคือกัน ฉะนั้นแล้วคันเป็นไปได้พี่น้องต้องดึงออกเนาะจ้ะพี่น้องคันสิปลูกเนาะแต่ว่ามันบ่ได้ง่ายๆออกได้ง่ายๆสู่อันเนาะจ้ะพี่น้องคือยกอย่างตัวอย่างเช่นสาวทาได้ดึงออกเมื่อกี้นี่อันนี้หัวนี่ง่ายเนาะจ้ะพี่น้อง แต่หลายหัวก็เป็นเรื่องยากมากเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีอีกขั้นตอนหนึ่ง ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนแรกสาวทาสบอกไปแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ว่าให้เลือกเอากีบนอกไอ้กีบนอกขอโทษ ให้เลือกเอากีบนอกที่สมบูรณ์เนาะจ้ะพี่น้องซึ่งที่จะเอาไปลงไปปลูกไปกล้าไปอิหยังก็แล้วแต่เนาะจ้ะพี่น้อง จะไม่แนะนำให้เอากีเอ่อกีบในแบบนี้น้อยๆแบบนี้ บ่แนะนำพี่น้อง เปอร์เซ็นต์ออกค่อนข้างยากเนาะจ้ะเบี้ยมัน ต้องเป็นกีบใหญ่ๆกีบนอกแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะอ่ะคลิปอ่ะเอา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 เคสที่สองว่า เฮ็ดจังใดเฮ็ดจังใด
What happened?
เฮ็ดจังใดจังสิออกง่ายหลังจากพี่น้องเอาอันนี้ออกเบิดเนาะจ้ะพี่น้อง วิธีที่สองคันสิปลูกกินใบเนาะจ้ะพี่น้อง วิธีที่สองก็ง่ายคือกันเนาะจ้ะพี่น้อง เอ่อให้เอาออกให้มันเบิดคือสาวทาสบอกแหละคันเป็นไปได้ก็ดึงออกแน่นี่คันมันสิออกได้ก็ได้นี่ออกแล้วนี่ ดึงดึงใช้เทคนิคแล้วนะโยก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 แล้วก็ดึงออกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เนี่ย แกะออกแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องอ่ะสาวทาสสิรีวิวให้เบิ่งสักก่อนก่อนสิไปต่ออันอื่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ อ่า พี่ๆเพื่อนๆก็สามารถเนาะจ้ะพี่น้อง แกะออกแบบนี้แล้วคันสิให้เพิ่นปรุงไว้ตอนนี้เพิ่นยังแห้งที่เราเพิ่งจะเอาเปลือกนอกออกเฉยๆเนาะจ้ะพี่น้อง คันสิปลูกกินใบบ่ต้องแยกกีบแบบเฮ็ดแบบง่ายๆว่าง่ายๆเฮ็ดแบบขี้คร้านเนาะอ่ะ เฮาสิกินใบมันเฮาบ่ได้ปลูกกินหัวเนาะจ้ะพี่น้อง แกะออกเบิดแล้วเนาะจ้ะให้พี่น้องตัดจุกข้างบนหน่อยๆพอประมาณเนาะจ้ะพี่น้องสาวทาสสิให้เบิ่ง ประมาณนี้พี่น้อง นี่ นี่ให้ตัดให้ตัดออกแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง จะปรุงไว้ ระยะการงอกออกไวออกไวที่สุดกว่าที่ กว่าที่อ่า กว่าที่เฮาเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องแบบนี้เฮาบ่ได้ตัดนี่อาจสิใช้เวลาได้จักหน่อยแต่ว่าเพิ่นก็ปรุงให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเก่าแต่ว่า ใช้เวลาเนาะจ้ะพี่น้องถ้าเราตัดออกแบบนี้ที่สิกินใบอันนี้คืออีกเหตุผลหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องเหตุผลดีเลยแหละ ได้กินใบเร็วเนาะจ้ะพี่น้องสาวทาสก็สิเก็บอันนี้ไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อ่ะ อันนี้อันนี้บอกไปแล้วเด้อวิธีเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็เหตุผลมื้อนี้ที่สาวทาสได้ เอ่อมาลงคลิปในวันนี้สาวทาสก็สิได้ อ่าใส่กล่องน้อยๆนี่นะจ๊ะพี่น้อง ซึ่งสาวทาสได้กะ ได้แซ่กระเทียมได้แกะกีบไปของ เอ่อเอ่อเมื่อวานนี่นะจ๊ะพี่น้องสาวทาสแช่น้ำคืนเดียวพี่น้องเบิ่งสังเกต คืนเดียวออกทั้งรากเนาะจ๊ะพี่น้องกล้องบ่ซูมเนาะจ๊ะ ออกทั้งรากออกทั้งยอดให้แล้วเนาะจ๊ะพี่น้อง บ่แม่นน้อยๆได้พี่น้อง เดนิสเดนิส เกิดมามา บ่แม่นน้อยๆได้พี่น้องเนี่ย อันนี้แค่คืนเดียวแช่น้ำพี่น้องเบิ่ง แกะเสร็จแล้วก็แช่น้ำเลยเนาะจ๊ะพี่น้องนี่ นี่คือรากกระเทียมสมบูรณ์มากเนาะจ๊ะกีบนอกที่สาวทาสบอกนั่นเนี่ยนี่ที่แกะเบิดในนี่คือกีบนอกเบิดได้จ้ะพี่น้องกระเทียม เอามาเลย ปลูกกระเทียมไร้ดินตามเคยนะจ๊ะพี่น้อง เดนิสชลูลีลูก ปลูกกระเทียมไร้ดินตามเคยเนาะจ๊ะพี่น้อง สาวทาสก็สิได้ ลง บ่มีดินเด้อจ้ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นนายโอ้ยมามาบุญนี่เอ้อนะสนินลิตรอนพุตัน สาวทาสก็สิได้ลงแบบนี้อีกเช่นเคยเนาะจ้ะพี่น้อง จังซี่ เที่ยวนี้อันสาวทาสบ่มีดินเนาะจ้ะแต่สาวทาสสิลงแบบ คู่อย่างละคู่เลยเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่า มันจังบ่ได้รดน้ำเนาะจ้ะพี่น้องรดเทื่อเดียวแล้วเลย ที่เหลือก็ ตัดกินใบแล้วก็ เอ่อค่อยอ่า ค่อยดูเอาว่าอัน ความชุ่มชื้นของเพิ่นสิ คันมันแห้งเราก็รดน้ำเอาอะนะพี่น้อง ง่ายๆ อืมโอเคเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสสิใส่สิใส่แบบว่าที่พี่น้องได้เห็นเนี่ยสาวทาสสิใส่ละซ่องละสองกีบเนาะจ้ะพี่น้อง จะบ่ที่เกินไปดอกสาวทาสว่า แต่สาวทาสสิได้อ่าใส่กระดาษจักหน่อยแหน่เพราะว่าให้เพิ่น อ่าได้รากเพิ่นได้ใส่ไปได้ความนุ่มนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แทนดิน แทนดิน แทนดินเฮานั่นเองเนาะจ้ะพี่น้อง แทนดินของเฮานั่นเอง จริงๆเฮ็ดแบบนี้ก็ได้โอ้เฮ็ดผิดสูตรแล้วนี่มามาง่ายๆเอาไหม เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง อันนี้บ่มีไผสอนเด้อพี่น้องคิดเองเฮ็ดเอง อันใดที่แบบว่ามันสิประหยัดในงบเฮานี่เฮาเฮ็ดเลยคิดว่ามันคงสิแบบว่าเกิดประโยชน์แก่ท่านผู้ชมหลายๆคนเนาะจ้ะพี่น้อง อ่ะ อืมสาวทาก็สิได้อารมณ์แบบนี้รวดเร็วทันใจดีเออสิมานั่งฉีกเฮ็ดหยังเออ เนาะ มานั่งฉีกอยู่ได้ ฉีกทำไม นี่ คิดเองทำเองนักเลงพอเนาะจ้ะพี่น้องอู้ มือใหม่สมัครเล่น เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วบาดนี้ ปลูกกินใบซื่อๆเฮาบ่ได้ปลูกกินนั่นหัวมัน เนาะจ้ะพี่น้องเฮ็ดไปตัว อืม สาวทาก็สิ เฮ็ดไป นี่แหละ ให้พี่น้องได้ เบิ่งกันว่า เฮ็ดไปตามภาษาความคิดของเจ้าของว่ามันสิได้ผลผลิตได้กินยอดกินใบตามที่เว้าบ่ติดตามรับชมกันยาวๆเด้อพี่น้อง ความคิดบัง บังบังเกิดโดยที่แบบว่า มือใหม่สมัครเล่นเฮาบ่ได้แม่นว่าสิมาเป็นมืออาชีพอิหยังเนาะจ้ะพี่น้อง คนมักปลูกคนมักเฮ็ดซื่อๆนี่ดอกบ่ได้มีอิหยังมากมายดอกเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปอันใดมันสิได้กินแล้วก็ปลอดภัยเนาะเฮาบ่ได้ใส่สารอิหยังแม่นบ่พี่น้องปุ๋ยเปยเคมีอิหยังเฮาบ่ได้ใส่ สาธาสิรดน้ำก่อนก่อนที่จะเอาเมล็ดลงเนาะเพราะว่าเพื่อเพื่อที่จะบ่ให้หัวกระเทียมของเฮานั้น เด้งนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าคันเฮารดน้ำปุ๊บมันจะมีความชุ่มชื้นเนาะจ้ะพี่น้อง รดน้ำหลายเพิ่นก็เน่าเด้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่ามันเป็นเรื่องดีเนาะอ่ะสาวทาสสิ ได้ ลง ลงไปแล้วอืมอันนี้คือกระเทียมกินใบของเราเนาะจ้ะพี่น้อง ติดตามรับชมเด้อพี่น้องว่า สิได้อันกินใบคือสาวทาสอันขี้โม้กับพี่น้องในคลิปนี้ อยู่บ่ สาวทาสหวังว่า คงจะได้กินนะ กีบน้อยกีบใหญ่สาวทาสก็สิใส่สลับกันไปเด้อพี่น้องเอ้ยอืม ปลูกกระเทียมกินใบ รู้ว่าบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะพี่น้องแต่ว่าเราก็ต้องทำเดนิสเว้ย
Jag hoppar bin.
เอเวทเอเวท
Jag hoppar hon här.
อืม เสียงแทรกซ้อนด้วยพี่น้องเพราะว่า บอกบ่ค่อยฟังดอกลูกก็ได้เดนิสเอ้ยมามาวุนอีมาอีเออระมามาซอ เบิ้งมามาโกแวกละ อีเกเฮอระมามาเสียโซไล เลเกบีนก็สนินสิครับไม่ใช่ทำแบบบล็อกแกเออ สิเลี้ยงเท่าที่สิเลี้ยงได้เด้พี่น้องเพราะว่าหยัง บ่อยากให้เหลือกระเทียมที่แกนี่เนาะพี่น้อง แจบแน่นเอียดเลยพี่น้องบ่ได้แม่นธรรมดาเด้ เอียดเลย ความแน่นหนา อ้าวเอาลงผิดทางพี่น้อง จะบ่ให้กระเทียมที่สาวทาสแกนี่เหลือเนาะพี่น้องเพราะว่าสาวทาสปลูกกินใบอย่างที่ว่า แน่นเอียดปานใดก็ลงไปตามที่เนื้อที่มันมีนั่นเอง จะบ่ยอมให้กระเทียมเหลือเป็นเด็ดขาด ลูกชายข่อย โอ้ย สำหรับคนที่ชอบกินกระเทียมคือสาวทาสนี่ กระเทียมนี่แซ่บเสมอเด้อสำหรับสาวทาสเนาะบ่ว่าสิกินกับป่นกับแจ่วกับก้อยกับลาบ สิเฮ็ดเอากระเทียมดอง เอาไปดองก็แซ่บ แซ่บได้ตลอด ว่าคนมักกินกระเทียมเนาะพี่น้อง มักกินกระเทียมก็ต้องได้ปลูกกระเทียมกินเองละ แบบนี้แหละโอ้ เฮ็ดผิดแล้วเนี่ยล่มแล้วเนี่ยคันล่มแล้วงอกยากเลยพี่น้องเอ้ย อย่าล่มเท่าเนาะเว้ย
Hey, right. Oh no, again. Oh no, again. Oh no, again. Hmm. Hi.
เกือบโลได้นี่กระเทียมนี่บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้อง แต่สาวทาสสิเฮ็ดแบบมันจุใจเลย อันใดออกกิน อันใดบ่ออกก็แล้วไปถอนถิ่ม คันบ่งาม อันใดงาม อันใดออกผลผลิตให้เฮาสาวทาสก็จัดไป ไม่ให้เหลือเนื้อที่สาวทาสจัดเต็ม จัดแบบเอียดเอียดเลย ไม่เอียดไม่ต้องเรียกว่า สาวทาสในต่างแดนเนาะพี่น้อง กินใบเด้อพี่น้องเอ้ย กระเทียมนี่ คันออกมา ได้ตามที่เป้าหมายคิดคาดไว้คือสิดี จะบ่ให้เหลือพี่น้อง เพราะว่ารากเพิ่นออกสมบูรณ์มาก
Toy.
สาวทาสจัดเต็ม
Here.
แบบจัดเต็มนะครับ อืม
No, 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 no,
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง อันนี้ก็มันสิก่ออันเบี้ยมันขึ้นมาอีก
Not
โอ้ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้มาเก่งแท้เว้ย เก่งแท้สาวทาสนี่ ยังว่าสาวทาสบอกว่าบ่ให้เหลือ สาวทาสสิเลี้ยงให้เบิดเลย เพราะว่ากระเทียมที่สาวทาสได้ลงนี่โลนึงเต็มๆเลยนะพี่น้อง เต็มๆ กิโลนึงเต็มๆ เบิ่งกันยาวๆพี่น้องเอ้ย เสียดาย สุดแรกที่สาวทาสได้ลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนั้นเสียดายที่แบบบ่ดึงใจบ่ดึงก้านออกให้เบิด ปอกก็บ่ค่อยดีพี่น้อง พอเพิ่นออกมาเพิ่นก็ออกงามอันงามอันบ่งามเพิ่นก็เน่าแล้วก็ขึ้นราพร้อม ดียังขึ้นราพี่น้องกันขึ้นมาตายแย่เลยบ่ได้กิน <laughs> มีตลกมีตลก <laughs> หือ สาวทาสจะบ่ให้เหลือเด้พี่น้อง สาวทาสสิแบบว่า โอ้ยเฮ็ดหน่อเพิ่นหักพี่น้องบ่แม่นหน่อ ยอดเพิ่นหัก ยอดเพิ่นยาวบางอันเพิ่นก็ยาวเด้ยอดเพิ่น จัดตัวนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยจัดดีๆกัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย slow down slow down slow down อืม โอ้ สำเร็จพี่น้อง เพิ่มน้ำอีกจักหน่อยเบิ่งเพิ่นอยากแห้งๆ เพราะว่า อ่า กระดาษลังไข่ของเรานั่นอมน้ำพี่น้อง อืม เอาให้เสร็จ อืม ใส่หลายแล้วเพิ่นสิฟูเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ย สาวทาส สิมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมอ่ากันต่อไป อีกสักประมาณหนึ่งอาทิตย์เด้อพี่น้อง อีกหนึ่งอาทิตย์เมื่อนี้เป็น เป็นวันอาทิตย์เนาะจ้ะพี่น้อง อาทิตย์หน้าเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสสิมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า เพิ่นสิออกหน่อต่อยอด ให้ท่านผู้ชมได้ ติดตามรับชมคลิปต่อไปสำหรับกระเทียมปลูกกินใบของสาวทาสนั่นเอง แบบออร์แกนิก ออร์แกนิกพี่น้องปลอดสาร สาวทาสก็สิได้จบ อ่า คลิปนี้ นอกจากพี่น้องสิได้อำลาพาจากพี่น้อง เอ่อฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวทาสผู้นุ่มในต่างแดนที่นี่นอร์เวย์นอกจากพี่น้องเนาะ สาวอีสานคนอินดี้นอกจากพี่น้อง อินดี้บ่อินดี้ก็ปลูกผักกินเองหน้าร้อนเนาะจ้ะพี่น้องบ่ได้ซื้อผักปานใดเนาะจ้ะช่วงหน้าร้อนปลอดสาร กินจั่งใดให้ปลอดภัย ปลูกจั่งใดให้ได้ใบผักมากินนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่าง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสาวทาสและน้องเดนิสด้วยนะคะพระเอกช่องกระด้างตลอดเลยพี่น้องเนาะ สาวทาสก็สิได้อำลาพาจากและบ๊ายบายจ้ะขอบพระคุณทุกท่านเด้อจ้าบ๊ายบาย